ตั๊กบงกชชนะคดีฟ้องหมิ่นประมาทเกรียนคีย์บอร์ดคอมเมนต์ใส่ร้ายเรื่องแต่งงาน เมื่อวันที่ ยี่สิบสี่ กันยายนที่ผ่านมาศาลอาญามีนบุรีได้มีคำตัดสินให้ตั๊กบงกชเป็นฝ่ายชนะคดีฟ้องหมิ่นประมาทเรื่องที่ถูกคอมเมนต์ใช้คำหมิ่นประมาทด้วยเรื่องการแต่งงานใช้ชีวิตคู่ การพูดหรือแสดงความคิดเห็นที่เป็นการใส่ร้าย ใส่ความ และไม่เป็นความจริง ที่ทำให้ผู้ถูกหมิ่นประมาทนั้นเกิดความเสียหาย และถูกเข้าใจผิดได้โดยจำเลยได้รับสารภาพหมดทุกกรณีศาลจึงมีคำตัดสินให้จำเลยที่หนึ่งต้องทำการโพสต์กล่าวข้อความขอโทษ มีกำหนดระยะเวลา สามสิบ วัน และศาลจะพิพากษาส่วนอาญาต่อไป ส่วนจำเลยที่สองไม่มาตามนัดศาลได้อนุมัติหมายจับเป็นลำดับต่อไป ซึ่งตั๊กบงกชได้กล่าวว่าสำหรับในการยื่นฟ้องเหล่าเกรียนคีย์บอร์ดครั้งนี้ทำเพื่อประโยชน์ส่วนรวม ไม่ใช่ความโกรธส่วนตัว เพื่อให้กลุ่มบุคคลเหล่านี้ตระหนักรู้ในสิ่งที่ควรทำหรือสิ่งไหนที่ไม่ควรทำและเพื่อให้บุคคลเหล่านี้ไม่ไปใช้ถ้อยคำใส่ร้ายป้ายสีหรือละเมิดสิทธิ์ของคนอื่นต่อไปในอนาคต ขอขอบคุณภาพบง underscore กด underscore ตักภาพแหล่งข้อมูลข่าวสนุก ดอทคอม ค่ะ ฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe กดกระดิ่งกันด้วยนะคะ